YouTube youทำขอนำเสนอ
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนสมาชิกเปลี่ยนหลอดไฟธรรมดาที่บ้านเรามาเป็นหลอดไฟ แบบไล่ยุงได้นะครับโดยเราใช้เพียง หลอดไฟเดิมที่เรามีอยู่กับขวดน้ำพลาสติกเปล่าๆนะครับก็สามารถนำมาทำเป็นหลอดไฟไล่ยุงได้แล้วครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาทำหลอดไฟไล่ยุงกันนะครับโดยใช้หลอดไฟ แบบหลอด LED และขวดน้ำพลาสติกเปล่านะครับมาทำเป็นหลอดไฟหลักการของการทำหลอดไฟไล่ยุงนั้นก็คือการให้แสงไฟผ่านน้ำเปล่านี่แหละครับจะทำให้แสงที่ได้ออกมาหักเห แสงที่หักเหนี้เองเป็นแสงที่ ยุงหรือแมลงต่างๆไม่ชอบนะครับเมื่อยุงหรือแมลงต่างๆเห็นแสงนี้เข้าก็จะเกิดอาการงงและบินไปหลบตามซอกหลืบที่มีเงามืดหรือมีสีดำ เพื่อเป็นการหลบแสงที่หักเหนี้นะครับหลักการนี้แหละครับที่เรานำมาใช้ในการนำมาทำหลอดไฟไล่ยุงนะครับ ครับเมื่อเราทราบหลักการง่ายๆของการทำหลอดไฟไล่ยุงแล้วต่อไปเรามาเริ่มลงมือทำหลอดไฟไล่ยุงใช้เองกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราจะต้องมีตัวขั้วหลอดไฟที่เราสำหรับใส่หลอดไฟ LED นะครับแล้วก็ขวดน้ำเปล่านะครับ ต่อไปก็คือหลอดไฟ LED ที่เราจะใช้นะครับ ขวดน้ำเราพยายามใช้ขวดที่ใหม่นะครับเพื่อให้มีความใสเวลานำมาใช้ ในการทำหลอดไฟไล่ยุงจะได้แสงจะได้ผ่านได้มากขึ้นนะครับให้เราลอกเอาพลาสติกที่เป็น ฉลากออกนะครับ ให้เหลือแต่ขวดเปล่าๆนะครับ ส่วนขั้วหลอดไฟเราจะใช้เป็นแบบสั้นนะครับเราจะไม่ใช้แบบยาวแบบสั้นเวลาเราใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อเรานำมาเทียบกับขวดดู จะมีความยาวจากหลอดถึงปลายขั้วหลอดอยู่ภายใน มีความยาวเท่ากับขวดพอดีนะครับก็สามารถจะบรรจุเข้าไปในขวดน้ำพลาสติกที่เราเตรียมไว้ได้ซึ่งเราจะใช้ขวดน้ำพลาสติกแบบสั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อขาหลอดไฟมาที่ มีลักษณะของการ มีสวิตช์ข้างหลังด้วยนะครับ ตัวขั้วหลอดไฟแบบนี้นะครับจะยาวกว่าเล็กน้อยเมื่อเราทดลอง นำหลอดมาประกอบเข้าแล้วมาเทียบกับขวดน้ำพลาสติกที่เราเตรียมไว้ซึ่งเป็นขวดแบบสั้นดูนะครับจะมีความยาวเกินขึ้นไปถึงคอทำให้เราไม่สามารถบรรจุเข้าไปในขวดน้ำ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือขนาดของหลอดไฟ LED นะครับต้องมีขนาดของหัวไม่ใหญ่กว่า ตัวของขวดพลาสติกนะครับเพราะเราจะต้องใส่เข้าไปในขวดพลาสติกถ้าตัวหลอดไฟมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็จะไม่สามารถใส่เข้าไปได้ซึ่งตัวนี้เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้เราต้องลองใส่ดูเวลาเรา ตัดขวดแล้วนะครับต่อไปให้เรานำกรรไกรมาตัดขวดนะครับอยู่ประมาณกึ่งกลางขวดนะครับ ตัดไปนะครับตามรูปนะครับ ตัด ด้าน ขวางแล้วก็ตัดขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นลูกโค้งลงมานะครับ เราจะตัดให้เป็นช่องเพื่อว่าสามารถใส่หลอดไฟเข้าไปได้ด้วย แล้วก็จะใช้สำหรับในการเติมน้ำด้วยนะครับ ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากเราได้ออกมาลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็จะ ต่อไปเราจะต้องนำเอาหลอดไฟนั้นใส่เข้าไปข้างในนะครับซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถใส่ได้แล้วครับเราต้องทำการ ผ่าส่วนที่เป็นปากของขวดน้ำพลาสติกออกโดยใช้เลื่อยเหล็กนะครับ ให้เรานำเลื่อยเหล็กมาผ่า กึ่งกลางนะครับผ่าให้ขาดออกจากกันเลยนะครับเพื่อให้สามารถแยก ตัวปากของขวดน้ำพลาสติกออกจากกันได้แล้วเราก็จะสามารถใส่หลอดไฟกับขั้วหลอดไฟที่ประกอบแล้วเข้าไปในขวดได้ครับ ครับหลังจากที่เราผ่าปากขวดแล้วนะครับเราก็จะนำไฟนั้นเรามาประกอบใส่เข้าไปในขวดนะครับ ทีนี้แหละครับเราถึงจะทราบว่าขวดที่เราใช้นี้สามารถใส่กับหลอดไฟขนาดไหนได้นะครับหลอดไฟ LED ดูแล้วลักษณะแล้วจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่เวลาเรานำมาใส่ในขวดน้ำพลาสติกเราจะสังเกตว่าอย่างขนาดนี้นะครับใส่เข้าไปไม่ได้ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ เรามาลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับอีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนี้สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ครับเมื่อเราได้หลอดไฟที่เราจะใช้สามารถใส่เข้าไปได้แล้วให้เราประกอบตัวขั้วหลอดนะครับ แล้วก็นำไปบรรจุเข้าไปไว้ในขวดน้ำพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับ จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้ครับตัวปากขวดจะค้ำที่ปลายหลอดพอดีหลอดก็จะถูกกดเข้าไปอยู่ที่ก้นขวดนะครับ ทำให้เวลาเราใส่น้ำแล้วหลอดไฟก็จะไม่ลอยขึ้นมานะครับ ทดลองนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ตัว ขวดที่สำหรับใส่น้ำเพื่อ ให้น้ำผ่านแสงไฟทำเป็นหลอดไฟไล่ยุงนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถนำน้ำมา ใส่โดยใส่ให้ท่วมขอบ ของหลอดไฟนะครับ ครับต่อไปเราจะปิดหลอดไฟก่อนนะครับแล้วเราจะทดลองเติมน้ำใส่เข้าไปเลยนะครับ เราใช้น้ำสะอาดนะครับโดยใช้น้ำดื่มที่เราใช้ดื่มเนี่ยนะครับใส่เข้าไป ใส่ท่วมตัว ข้างด้านล่างที่เป็นตัวที่เป็น ส่วนที่เป็นส่องสว่างของหลอดไฟนะครับเพื่อให้แสงไฟทุกส่วนผ่านน้ำก่อนที่จะออกมาที่ ข้างนอกนะครับ แต่ต่อไปเราลองทดลองเสียบปลั๊กกันเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครับเพียงเท่านี้นะครับไฟที่ออกมาจากหลอดไฟก็จะผ่านน้ำ ออกมาด้านนอกซึ่งจะเป็นแสงที่ถูกหักเหทำให้แมลงและยุงไม่ชอบและ สามารถทำมาใช้หลอดไฟไล่ยุงได้นะครับ ต่อไปวิธีการจะนำไปใช้งานแล้วก็ควรจะต้องมี หาวัสดุอะไรมาผูกเพื่อแขวนนะครับในที่นี้เรานำเชือกนะครับนำมาผูกด้วยเงื่อน หัวล้านนะครับคือการผูกแต่ละด้านเขา มัดตัวเองนะครับ จะเกิดเป็นห่วงอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็นำห่วงตรงนี้มาคล้องที่ คอของขวดน้ำพลาสติกนะครับ จะเป็นห่วงตรงกลางนะครับสามารถดึงให้รัดได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคล้องเข้าที่ส่วนคอของขวดซึ่งที่ตรง ส่วนคอของขวดน้ำพลาสติกจะมีบ่าไว้รองรับพอเราถ้าเราลูดเชือกได้ตึงแล้วก็จะติดตรงบ่าไม่สามารถหล่นลงมาได้นะครับซึ่งขวดน้ำนี้ก็มีน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่เพราะเราใส่น้ำเข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่เราจะไม่ใช้ห้อยสายไฟโดยตรงเพราะสายไฟจะเป็นตัวรับน้ำหนักและทำให้เกิดอันตรายจากไฟฟ้าได้นะครับ ต่อไปเราก็ จะนำเอาหลอดไฟไล่ยุงที่เราประดิษฐ์นี้ไป แขวนไว้ตามบริเวณบ้านในจุดต่างๆที่เรา ต้องการจะให้ไล่ยุงนะครับ วิธีการติดตั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำขาลงมาจากเพดานนะครับแล้วก็ติดกับขวด น้ำพลาสติกเลยตัวแบบนี้ก็จะปลอดภัย ดีครับผม ต่อไปเมื่อเราใช้ไปนะครับหลอดไฟมีความร้อนนะครับน้ำที่ สัมผัสกับหลอดไฟก็จะระเหยไปนะครับเราก็จะต้องหมั่นเติมน้ำเข้าไปนะครับโดยน้ำที่เราเติมนั้นก็ควรจะเป็นน้ำที่ สะอาดถ้าทางที่ดีเราควรใช้น้ำ ที่เป็นน้ำที่ต้มสุกแล้วนะครับเพื่อลด ปัญหาการเกิดตะกอนหรือตะกันนะครับวิธีการเติมก็สามารถเติมเข้าไปได้โดยไม่ต้องกลัวจะล้นขึ้นไปที่บริเวณขั้วหลอดนะครับเพราะว่าบริเวณที่เรา ปาดเป็นช่องนั้นมันจะสูงไม่ถึงขั้วหลอดอยู่แล้วนะครับเราเติมเท่าไหร่ก็ยังไงก็ไม่ถึงนะครับ แต่เราควรจะเติมให้ต่ำลงมานะครับ เพื่อกันกรณีที่ขวดแกว่งไปแกว่งมาจะได้น้ำไม่หดลงมานะครับ การทำขวดเติมน้ำก็ใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ใช้หลอดกาแฟนะครับที่งอได้มาเจาะรูที่ฝาขวด ใส่หลอดกาแฟลงไปแล้วต่อให้ยาวถึงก้นขวด แล้วยึดติดด้วย ปืนยิงกาวนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขวดเติมน้ำนะครับ น้ำที่เราใช้นะครับ ผมจะใช้น้ำที่ต้ม สุกแล้วนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาการเกิดตะกอนและตะกันในน้ำขึ้นเมื่อน้ำนั้นถูกใช้หรือแช่ไว้นานๆ โดยน้ำนี้จะโดนความร้อนจากหลอดไฟด้วยนะครับ เพื่อนต้องเลือกหลอดไฟที่มีกำลังวัตต์ที่พอเหมาะ หมายถึงว่าเมื่อผ่านน้ำแล้วมีแสงลดลงแล้ว ยังมีปริมาณของแสง ความเข้มของแสงที่เหมาะที่เราจะใช้งานอยู่นะครับ การใช้งานเราควรจะเปิดไฟก่อนแล้วถึงจะมาอยู่บริเวณที่เปิดหลอดไฟนะครับ เพราะถ้าเราอยู่บริเวณนั้นมาก่อนแล้วเปิดหลอดไฟ ยุงจะบินเข้าหาที่มืดก็คือบินเข้าหาตัวเราเองนะครับ ก็จะไม่สามารถป้องกันได้เต็มที่นะครับ แค่นี้เราก็สามารถ จะทำหลอดไฟไล่ยุงเพื่อใช้เองได้โดยใช้งบประมาณเพียงไม่กี่บาทนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปทดลองทำกันดูนะครับ ได้ผลเป็นอย่างไรเข้ามาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำใดๆ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนและคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ